นิทานส่งเสริมการเรียนรู้วิชาภาษาไทย เรื่อง สระลดรูป และสระเปลี่ยนรูป ชุดที่ 5 สระเอะ เปลี่ยนรูป กระต่ายแสนซน ตอน แสนซนไปเยี่ยมคุณปู่ วันนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ แสนซนเก็บกระเป๋าไปเยี่ยมคุณปู่ที่บ้านสวนต่างจังหวัด เตรียมตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว แสนซนก็รีบขึ้นรถโดยสารตั้งแต่เช้าจะได้ถึงบ้านคุณปู่ไม่เย็นจนเกินไป ออกเดินทางมาสักพัก รถโดยสารจอดให้รับประทานอาหารและซื้อของฝาก แสนซนตั้งใจซื้อไข่เค็ม7 ฟอง ของโปรดไปฝากคุณปู่ แสนซนหยิบขนม เห็ดเข็มทอง เมล็ดทานตะวัน และหมึกตากแห้ง ที่เล็งไว้ใส่ในรถเข็นคันเล็กจนเต็มพอดี แสนซนไม่มีเวลาเดินเตร็ดเตร่ ต้องรีบไปจ่ายเงิน ซื้อของฝากคุณปู่เสร็จแล้ว แสนซนกินข้าวกับผัดกะเพราเผ็ดๆ จนน้ำตาเล็ดต้องดื่มน้ำเปล่าเย็นๆตาม รถโดยสารเดินทางต่ออย่างมีจุดหมาย แสนซนเห็นรถวิ่งสวนกันเต็มถนนไปหมด แสนซนใกล้จะได้เจอคุณปู่แล้ว แสนซนมาถึงบ้านสวนตอนเย็น หน้าบ้านมีรูปปั้นลูกเป็ดน้อย คุณปู่กำลังเตรียมมื้อเย็นพอดี แสนซนนำของฝากมากมายมาให้คุณปู่ทำมื้อเย็น คุณปู่ชื่นชมที่แสนซนเป็นเด็กดี มีความกตัญญู ไม่ลืมคุณปู่ แสนซนอยู่กับปู่แล้วมีความสุขที่สุดเลย